สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ทุกๆท่านนะคะ
นี่ไปดื้อไปในมวยอยู่ในมวยพัง
วันนี้นะคะก็มาทำขนมดอกบัวนะคะ
ขนม เออแม่เรื่องอีกขานุ่นนึ่งอันนี้นึ่ง
ขายดิบขายดีมากเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าขายดิบขายดีมากเลยนะคะ
ทำไม่ทันเลย้จ้า
โอ ยนะคะ ขายไม่ทันเลยนะคะทำไม่ทันคนขายเลย <laughs> ทำไม่ทันคนขายไม่ใช่ไม่ทำทันไม่ทันคนซื้อนะคะ
ทำไม่ทันคนซื้อ ยุ่งยุ่งจ้า
มีตั้งนะหกเตาแล้วนะคะเพิ่มมาอีกเตาแล้วนะคะ
เออโยมมาดักแจ๊ก
เป็นหกแล้วนะคะ
เบาจับคะแนนโมนี่จับคะแนนตี
แต่ก็ยังทำไม่ทันเลยนะคะ
คะแนนตีนุ้ยจะเอานุ่นมาด้วยน่ะ
เพิ่งได้สองดอก <laughs> ตอนนี้ได้สองดอกนะคะทำไม่ทันนะคะ
เป็น
เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะคะ
ตอนเธอเป็นเองละออมาอยู่นะ
กดแชร์นะคะ ต่อๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
อะไรจะได้
เป็นกำลังใจให้นะคะ แม่ครัวด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ร้อนก็ร้อนนะคะ <laughs> ร้อนก็ร้อนนะคะ แต่แม่ๆนะคะ ก็สู้นะคะ สู้กันนะคะ อย่างสุดชีวิตเลย <laughs> สู้ๆนะคะ
นางดีเด่นก็ชุดนี้เหรอ แม่ แม่นางดีเด่นก็ชุดนี้เหรอ
อ่าแม่ดีดิน <laughs>
บ้านบ้านรางวัลเกิดชุดนี้เหรอ ไม่ต้อยนะ
นี่นะคะนี่ค่ะ
ถอยนางบ้านรางวัลให้
ขนมดอกบัวนะคะเขาเรียกว่าขนมดอกบัวนะคะ อีสานนะคะ ทำตั้งแต่เช้านะคะ ตั้งแต่เช้านะคะ ก็นะคะยังไม่เสร็จเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่นี่นะคะ
บ้านชายา
คุณยายนั่งดีๆนะคะยาย <laughs>
เองไม่เมียนโอ้ยเจ๊เจ๊เนอะ เน่าบ้าน นี่มันได้แต่เวือดตีใบยุกนี่
นี่นะคะนี่นะคะ
เน่าบ้านเลยหมูนะนี่ไงยุบไม่น้อยตัวหนึ่ง
โอ้ยนะคะทำกันใหญ่เลยนะคะโอ้ย
เตี้ย
เตี้ยเดี๋ยวนี้
นี่สวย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 โอ
เด้นี่ตัวไก่ก่อนนี่ตัว้เฮ้ยประมาณนี้แน่
ยนะคะฝีมือ
เอออยู่ไม่มันมาเลย
ฝีมือสวยงามมากเลยนะคะเนี่ยอ่าสวย
จ้า เด้ก็ตัวไก่ก่อนนี่
สวยงามมากเลยนะคะ
จ้าไก่ก่อนนี่ไอ้
ขึ้นเหมือนนะคะของขึ้นเลยนะคะ
สวยจังไงนั่น ยุบไม่ทำเคยไม่ต้อย
นี่นะคะ
ค่ะ
เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ
เออถ้า เด็กเน่าบ้าน นี่ตัวมันเศร้าโอ้ยนะ
ต่อต่อนะคะกดกระดิ่งติดตามนะคะ
จ้า
ดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้ต่อๆด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า
มันได้เต้หนู
รมนั่นค่ะ
จ้า ประมาณลงโรยตัวเนาะ
มัน
โรย
คนได้
เด็กสดับปี ยุงก็เวลาลุม
เรียนกรูเรียนกรู
มีโรงทานนะคะมีโรงทานขนมบัวนะคะ
จ้าโกรเรโกร
ขนมทานโรงบัวนะคะ ไอติมก็หมดไปแล้วนะคะมียำนะคะ
ใจในเยอะดีเชียกีเนาะ
มียำทานจนเหลือนะคะ
ว่าไงดาลี
ดูนะคะ อิ่มกันนะคะ ล้นเหลือเลยนะคะ อิ่มล้นเหลือเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า
จับดอก
มียำกินนะคะ ทานจนล้นเหลือเลยนะคะ
มาส่งทางนู้นบ้านเฮ้ย
หน้าให้โอ้ยโอ้ยแบบนี้ล้างโชว์แล้วไปลืม ลืมมองมาคางเราน้องใครเกิดโอ้ยนะใครเกิดเราใครเกิด
แกเมียนเต้
เลย
เออ
เต้ แกชื่อ
มัน แกเมียนมวยมีแกมีเรศด้วยคันอันนี้นางกันเนอะ
ตู้ฉันไปไงจะเกหิ
ไฟร้อนนะคะ
อยู่เกลือน้อยนะเก
อืม มีไฟไฟน้ำนะคะ
คันตรง งาตรแตรยก
ใครต้องการทานก็ทานได้เลยนะคะ ทานได้เลยนะคะ ทานให้อิ่มหนำสำราญกันเลยนะคะ ก็เป็นโรงทานนะคะ ก็ทานกันได้เลยนะคะ
อ๋อเดี๋ยวยกที่มันเอาตามเรา
ของทานเยอะแยะนะคะ จะทานเท่าไหร่ก็ทานเลยนะคะ นี่ก็เป็นเมนลอยนะคะ
มักตรงโดง โอ้อันจูแบบต่างหาก
อันนี้เขาเรียกโรงทานขนมบัว โรงทานขนมดอกบัว
จับ
ไปใจยังเพล ยังเพลไม่ก็บ่อยไหนพี่สาวไม่ใจไปเลย
แกเยี่ยมุนหมดแน่ค่ะแต่มาโน
เรา
โอ้ยเจ้าเลยเรนซะ
วิธีทำนะคะขนมบัว ให้น้ำนาให้ร้อนเสมอสม่ำเสมอไฟสม่ำเสมอก็
โอ้โยนมตัวพเจออย่างน้ำละ
จะทำได้สวยนะคะ ถ้าไฟร้อนมากก็ไม่สวยนะคะต้องไฟนะคะ
อยากกินนมเย้มบาน เมียนหบนุ่มเลยว่ะ
สม่ำเสมอนะคะ
เกิดยังน้ำเป็นยังไงไหม ทำขนมนี้ต้องใจเย็นๆจ้า
ใจร่มๆใจเย็นๆอย่าใจร้อน อยากกินของอร่อยต้องใจเย็นๆ
เออ ให้ร้อนแต่ไฟก็พอ
อืม <laughs> หัวเราะเพราะมากเลยนะคะ หัวเราะนะคะได้นะคะ
อะไรจบปากก็พูดเนี่ยนะ
เสียงหวานนะคะแจ๋วเลยนะคะ
นี่ที่กำลังแทงนะ กำลังแทงนะ
<laughs>
กำลังแทงน่ะเขาเงียบเบาแล้วแทงไว้เองบ้าง
กำลังแทงนะ เงินแรกก็กำลังแทง
แทงเอาไว้เองบ้างเด้อเดี๋ยวอดเด้อ
จ้า
เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะ
เขามาเราบอกย่าเอาไหม
จ้า
เขาก็ไม่กล้า
กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ช่องเสวยทรัพย์มงคลทรัพย์ต่อต่อ
เดี๋ยวแป้งยังอยู่ยาย
ไหน
นะคะ
นู่นไงของยายเยอะแยะ
เออไว้ไม่เผื่อเราเผื่อไว้ก่อนเผื่อเขามา
มีแต่วัยรุ่นอ้อๆนะคะ
จ้า มีแต่รุ่นนี้แหละ
อืม รุ่นรุ่นอ้อๆนะคะ
อืม
<laughs>
เออก็มันวัยรุ่นก็ อืมรุ่นนี้ทนได้ สีทนได้
คนแก่ทนไม่ได้ ถ้าวัยรุ่นทนได้ <laughs>
จ้า
ถ้าคนแก่สามสิบสี่สิบทนไม่ได้
ต้องวัยรุ่นหกสิบขึ้นไปใช่ไหม
จ้า
อืม
ทนได้
ครับสรุปอืม ก็มายั่ว
เริ่มได้เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะค่อยได้หลายอันแล้วนะคะ
นี่แม่
ตอนนี้ก็ยังเงียบนะคะ
ได้
เงียบสงสัยนะคะ
ได้ก็เก็บได้ก็เก็บ
เดี๋ยวนะคะ สัก อ่าค่ำอีกหน่อยนะคะ ก็คงจะนะคะ
เตะเราโมก
คงจะมาอีกนะคะ
เกิดหยดสิบห้า
เตะ
ขายดิบขายดีนะคะ ขายดิบขายดี
คุยเดินจอดโอ้ย นู่น เจ้าโอ้ยบาเต้เจ้าชิงกบาลวิลมุก
ก็นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้กดติดตามนะคะ
ปกติ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ช่องตาโอยทรัพย์มงคลคร
เออัแกตักให้มาจากห้องนั้นนะเออ
บสวัสดีค่ะ